สวัสดีครับ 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 สวัสดีชาวกอมเมอร์ทุกท่านครับ เข้าสู่ช่วงรายการปลุกความเป็นช่างในตัวคุณนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีอาการไฟเลี้ยวค้างนะครับ ก็คราวนั้นผมล้างคอนแทคแล้วนะครับ ซึ่งเป็นตามคลิปที่แล้วนะครับ ซึ่งมันไม่หายนะครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาบอกทิปดีๆนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นให้มาดูไฟเลี้ยวก่อนครับว่าผมแก้ไขแล้วมันหายหรือไม่ นี่นะครับ ไม่มีอาการไฟเลี้ยวค้างแล้วนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ หลอดไฟติดหมดนะครับ ทางซ้ายล่ะ ติดไหม ติด โอเค ไม่มีไฟเลี้ยวค้างแล้วนะจ๊ะ วิธีการแก้ไฟเลี้ยวค้างนะครับ ซึ่งตอนที่แล้วผมบอกวิธีล้างคอนแทคไปนะครับ แต่พอผมใช้ไปสักพักมันอาการมันก็กลับมาเป็นอีก ตอนที่ขี่ไปขี่ไปนะครับ ผมรู้สึกว่ามันมีอาการช็อตแถวประกับนะครับ มันมีอาการไฟช็อตแถวประกับนะครับ ซึ่งมันเป็นก่อนที่ผมจะเอาออกมาล้างคอนแทคนะครับ ซึ่งก็ระบุได้เลยว่า เป็นที่ประกับกับรีเลย์แน่นอน รีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับทุกคน นี่นี่นะครับ เห็นกล่องดำๆไหมครับ วิธีการเปลี่ยนไฟเลี้ยวก็ไม่ยากนะครับ แค่เราดึงปลั๊กด้านล่างออกมานะครับ ตรงนี้มันจะมีแผ่นยางอยู่นะครับ ก็ดึงแผ่นยางอันนี้ออกก่อนแล้วก็ดึงปลั๊กออกนะครับ รีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ตอนแรกผมก็งมหาตั้งนาน ที่ตลกที่สุดก็คือผมถอดไฟหน้าออกมาครับ แล้วก็จะแกะตรงนี้ออก แต่ตอนแรกรู้สึกเอะใจแล้วพอขันน็อตตรงนี้ออกหมด เฮ้ย ใช่เหรอ รีเลย์ไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงนี้เหรอ รู้สึกเอะใจแปลกๆครับ ดีนะที่ถอดเบาะหลังก่อน แล้วก็จะเอ๋พอดีรีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องตลกนิดนึงนะครับ ซึ่งรีเลย์ไฟเลี้ยวของ hondagrom มันไม่ได้อยู่ข้างหน้าแหละนะครับทุกคน ก็ไม่ต้องไปควานหาตรงนี้นะจ๊ะ รีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้จ้ะ ตอนนี้อาการไฟเลี้ยวค้างของ hondagrom ก็เป็นที่หายเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับท่านใดที่รู้สึกว่า แก้ตรงสองจุดประกับแล้วนะครับ แล้วก็ตรงรีเลย์ไฟเลี้ยวไม่หาย ก็ให้มาสังเกตได้ว่าหลอดไฟข้างใดข้างหนึ่งมัน มันเสียไหม ถ้ามีหลอดไฟข้างใดข้างหนึ่งเสียก็เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยวซะนะครับ เพราะว่าอาการมันจะได้หายนะครับ ก็ตรงนี้ก็มีสามจุดนะครับ จุดที่สี่ไอ้ตรงฟิวส์มันไม่น่าจะเกี่ยวนะครับ ถ้าฟิวส์เสียไฟเลี้ยวมันก็จะไม่ติดเลยนะครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็มีอาการเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย